สวัสดีครับทุกท่านครับ เอ ไอ วิจัยวันนี้เราจะมาคุยในประเด็นที่เป็นคำถามนะครับจากหลายๆท่านเลยนะครับผมเจอคำถามแนวแนวที่ถามว่า เอ๊ะจะไม่อ้างอิง เอ ไอ ได้ไหมนะครับนะหลายๆท่านก็บอกว่าจริงๆเกือบทุกคนนะครับในตอนนี้ก็มีการนำ เอ ไอ มาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ไอ ทางด้านความคิดสร้างสรรค์ นะครับ หรือเป็น เอ ไอ ทางฝั่งของ เอ ไอ ทางฝั่งของวิชาการก็ดีนะครับหลายๆท่านก็มีการนำมาใช้งานนะครับใช้มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่มีใครที่ใช้ Google นะครับอย่างเดียวหรือใช้ฐานข้อมูลเพียงอย่างเดียวในการทำวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการนำมาใช้ ทีนี้ประเด็นเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆท่านก็มีความกังวลว่า เมื่อนำ เอ ไอ มาใช้แล้วเนี่ยนะครับปัญหาตอนนี้ก็คือว่า มหาวิทยาลัยนะครับหรือแม้แต่หน่วยงานที่ให้ทุนทางการวิจัยนะครับหรือวารสารก็ดีนะครับไม่ได้มีออกข้อกำหนดที่ชัดเจนนะครับว่า ถ้าหากมีการใช้ เอ ไอ แล้วเนี่ยจะต้องมีการอ้างอิงอย่างไรนะครับ นะอันนี้เป็นปัญหาของประเทศไทยนะครับในขณะที่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเราจะทราบดีนะครับตามที่ผมได้เคยนำเรียนทุกท่านไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า ในตัว วารสารวิชาการนะครับระดับโลกต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็กำหนด guideline ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ๊ะถ้าจะใช้ เอ ไอ นะครับในส่วนใดควรจะต้องอ้างอิงอย่างไรนะครับควรจะต้องอยู่ใน กิจกรรมประกาศนะครับควรจะต้องอยู่ในระเบียบวิธีวิจัยนะรวมทั้งในเรื่องของการอ้างอิงนะครับ เอ พี เอ เองก็บอกว่าถ้าอ้างอิงเป็น Insight Citation นะครับหรือว่า In-text Citation เนี่ยจะอ้างอิงยังไงนะในเนื้อหารวมทั้งอ้างอิงบรรณานุกรมทำอย่างไรนะครับประเด็นเหล่านี้เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ใน ต่างประเทศนะครับก็เริ่มแล้วก็ให้การยอมรับอย่างเป็นระบบ แต่ในประเทศไทยในเมื่อไม่มี guideline เหล่านี้นะครับก็เกิดปัญหานะครับว่าอาจารย์เองนักวิจัยเองบางท่านก็ไม่มั่นใจว่าจะอ้างอิงยังไงนะครับทั้งๆที่ ก็มีการใช้กันอยู่แล้วนะครับนะหลายๆท่านก็เลยบอกว่า เอไม่อ้างอิงได้ไหมนะครับคือมีลักษณะคล้ายๆกับ Search Google อ่ะนะครับแต่เป็นการใช้ เอ ไอ นะครับแล้วก็มาเรียบเรียงเขียนใหม่นะครับโอเคครับผมให้แนวทางแบบนี้ครับ ผมให้แนวทางเป็น สามแนวทางนะครับเป็นไอเดียกับทุกท่านนะครับ ใน ในลักษณะแรกเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการให้ เอ ไอ มาเป็น นักวิจัยร่วมนะครับซึ่ง จริงๆก็ยังไม่มีใครทำนะครับให้ เอ ไอ เป็นนักวิจัยร่วมเนี่ยแต่ถ้าในการเขียนหนังสือนะครับเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งเขียน text เองเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามี เอ ไอ เข้ามาเป็น co-author นะครับรวมทั้งถ้าเป็นในกรณีในหนังสือนะครับมีแล้วในทางวิจัยยังไม่มีนะครับสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้คือเราเขียนชื่อ เอ ไอ เลยว่าเป็น co-author นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ย ถามว่าต้องอ้างอิงไหมก็อาจจะไม่ต้องอ้างอิง นะครับก็เพราะเขาคือก็คือคนเขียนร่วมคนหนึ่งโอเคไหมครับนะคือเราได้อ้างอิงไว้เรียกว่าเป็นผู้เขียนร่วมอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ต้องอ้างอิงทั้งข้างในและข้างหลังนะครับเพราะมันใหญ่กว่าการอ้างอิงอีกนะครับรวมทั้งการ paraphrase ก็อาจไม่ต้อง paraphrase โอเคไหมครับนะอันนั้นกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการยอมรับนะครับในทางหนังสือมีการยอมรับกันแล้วนะครับในทางวิจัยยังไม่มีครับต่างประเทศก็ยังไม่มีนะครับแต่ผมให้ไอเดียล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น เอ ไอ co-author ได้เนี่ย paraphrase ก็อาจจะไม่ต้องจำ ไม่จำเป็นนะ paraphrase คือเราก็อยากจะ paraphrase ให้มันดีขึ้นนะครับแค่นั้นเองส่วนอ้างอิงก็ไม่ต้องอ้างอิงนะครับอันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่สองกับสามนะครับอาจจะได้คำตอบว่า เราจะอ้างอิงกันยังไงดีนะครับ กรณีที่สองครับการให้ เอ ไอ เนี่ยเรียกว่าช่วยเขียนช่วยหาข้อมูลช่วยวิเคราะห์นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่เราใช้กันมากๆในตอนนี้นะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับหา เอ ไอ ช่วยหาข้อมูลนะครับช่วยเขียนวิเคราะห์นะครับอ่าช่วยเขียนนะครับช่วยวิเคราะห์ด้วยถ้าเป็นแบบนี้ครับ เราจะต้องมีการอ้างอิงอยู่เสมอนะครับแล้วก็ต้องเขียนไว้ตั้งแต่ถ้าเป็นงานวิจัยครับเขียนตั้งแต่ในกิตติกรรมประกาศเขียนไว้ตั้งแต่ในบทคัดย่อด้วยแล้วก็จะต้องเขียนไว้นะครับในส่วนของระเบียบวิธีวิจัย นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ ไอ มันไม่ได้แค่ช่วยหาข้อมูลนะแต่ตอนนี้เรากำลังให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ อ่าแล้วก็ช่วยเขียนช่วยอภิปรายช่วยเสนอแนะ เอ ไอ ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งในการวิจัยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ ไว้ใน ระเบียบวิธีวิจัยด้วยเห็นไหมครับนะเขียนไว้อย่างชัดเจนใช้หลักความโปร่งใสนะครับหลักความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเราก็อ้างอิงเขาแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่า ความรับผิดชอบจะไปอยู่ที่ เอ ไอ นะครับกรณีที่สองเนี่ยความรับผิดชอบยังอยู่ที่เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องบอกว่า เราใช้ เอ ไอ ทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้การ paraphrase จำเป็นต้องทำไหมต้องทำครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ตรวจเจอ plagiarism นะครับแต่อาจจะตรวจตรวจเจอที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอ ไอ detector หรือตรวจไม่เจอก็ตามทีครับกรณีนี้เรายังจำเป็นต้อง paraphrase แล้วเราต้องอ้างอิงไหมต้องอ้างอิงครับทั้ง in-text citation นะครับแล้วก็บรรณานุกรมรวมทั้งในอย่างที่เรียนนะครับในกิจกรรมประกาศแล้วก็ในระเบียบวิธีวิจัย นะครับกรณีนี้ นะครับก็จะต้องอ้างอิงแบบเข้มข้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองแนวแนวทางแรกเนาะแนวทางแรกเนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็พูดไว้ก่อนนะครับ แต่กรณีที่เป็นหนังสือเนี่ยเขาเขาก็มีการเขียนร่วมแล้วนะครับ แนวทางที่สองอ่าให้ช่วยหาข้อมูลช่วยวิเคราะห์นะครับ ช่วยเขียนอันนี้ต้องอ้างอิงทั้งหมดนะครับ เอาละมากรณีที่สามครับ อาจจะมีเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นแค่ช่วยหาข้อมูลจริงๆนะครับ คล้ายๆกับเป็น Google อะนะครับ แต่แน่นอนแหละ เอ ไอ ก็ทำได้ดีกว่านั้นนะครับ อย่างเราอย่างเราใช้ SciSpace ใช้ Elexis นะครับ ช่วยหาข้อมูลแต่เป็นเป็นเพียงช่วยหาข้อมูลนะช่วยเขียนด้วยก็ได้นะครับนะแต่ช่วยเขียนเนี่ยจะต้องช่วยเขียนในคอนเทนต์ของเราที่เราคิดเองทั้งหมด เรียกว่าเป็นช่วยเรียบเรียงดีกว่าอ่านะครับ ช่วยหาข้อมูลช่วยเรียบเรียง ช่วยวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับ กรณีที่สามเนี่ยถามว่าอ้างอิงไหม คือถ้าอ้างอิงได้เนี่ยผมก็อยากให้อ้างอิงนะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่าเราใช้ เอ ไอ ในลักษณะที่เป็นเป็นใช้งานเขานะครับ แล้วเขาเป็นแค่ไกด์จริงๆนะครับนะเพราะลักษณะเนี้ยถามว่าจะต้องทำยังไง จะต้อง paraphrase ไหม ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ต้อง paraphrase แต่ฟังดีๆนะครับคำว่าอาจไม่ต้อง paraphrase ก็หมายความว่าเวลา เอ ไอ นะครับให้คำตอบอะไรออกมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ไป paraphrase ตรงนั้น โอเคไหมถ้า paraphrase บนข้อมูลที่ เอ ไอ เขียนมาเนี่ยมันจะเข้ากรณีที่สองคือเราจะต้องอ้างอิง แต่ถ้า เอ ไอ เขียนมาแล้วเนี่ยคำว่าไม่ต้อง paraphrase คือเราจะไม่ดูคำเหล่านั้นเลยนะครับแต่เราจะอ่านให้เข้าใจ แล้วเราก็มาเรียบเรียงในสมองของเราเอง เราเขียนเป็นภาษาของเราเองทั้งหมด ซึ่งลักษณะนี้มันไม่ใช่ลักษณะของการ paraphrase เป็นโดยทั่วไปเห็นไหมครับ แต่เป็นการทำความเข้าใจนะครับ แล้วมาเขียนเอง เพราะฉะนั้นผมเลยใช้คำว่าไม่ paraphrase คือเราไม่ได้เอาข้อความเหล่านั้นมา paraphrase เลยนะครับ เป็นแค่ฐานข้อมูลหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็ยังมีข้อมูลจากแหล่งต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีการ copy ข้อความมาโอเคไหมไม่มีการ copy ข้อความมาถึงแม้เราอาจจะให้เขาช่วยวิเคราะห์นะครับ แต่มันเป็นแค่ไอเดียจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นักวิจัยอาจจะไม่ต้องอ้างอิง แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าเนื้อหาไอเดียทั้งหมดเราเนี่ยเราเป็นคนวิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับนะถ้ากรณีนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ยังไม่ต้องอ้างอิงในปัจจุบันนะครับนะอ่าอย่าง เอ ไอ หาบทความต่างๆมาให้นะครับเขาก็เป็นแค่ช่องทางหนึ่งในการหาบทความนะครับก็เช่นเดียวกับการที่เราใช้หาช่องทางในการหาบทความจากแหล่งต่างๆ เราก็มักจะไม่ได้อ้างอิงแหล่งเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะเงื่อนไขที่สามเนี่ย นะครับก็อาจจะไม่ต้องอ้างอิงโอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไอเดียนะครับเอ่อเราอาจจะไม่ต้องอ้างอิงในกรณีไหนอีกบ้างนะครับผมพยายามหาไอเดียนะนะครับแต่แน่นอนครับถ้าเราไม่มั่นใจนะผมอยากให้เขียนอ้างอิงไปก่อนนะครับเช่นเราอ่านแล้วเขียนเองเลยไม่ใช่ paraphrase นะอ่านแล้วมาเขียนเองนะครับเหมือนเราที่รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆกรณีที่สองครับเดี๋ยวนี้ เอ ไอ เขาวิเคราะห์ได้ด้วย เอ ไอ วิเคราะห์แล้วเรามาวิเคราะห์ซ้ำวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับแล้วเราก็หาอ้างอิงจากแหล่งอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ก็อาจจะไม่ต้องอ้างอิงนะครับกรณีที่สามถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราให้แค่ เอ ไอ ช่วยเรียบเรียงนะครับสมมุติว่าเรามีหัวข้อย่อยของบทที่สามนะครับเราบอกว่าให้ เอ ไอ ช่วยเรียบเรียงนะครับโดยมีหัวข้อย่อยอยู่ห้าหัวข้อย่อยเหล่านี้ เอ ไอ ก็จะเขียนนะครับเพราะฉะนั้นสาระสำคัญคอนเทนต์ทั้งหมดยังเป็นของเรานะ เอ ไอ ช่วยเขียนคำเชื่อมต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ของเราเองนะครับแล้วก็ถ้าอ้างอิงแบบนี้มันจะอ้างอิงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะวันนี้นะครับน่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับอะไรที่อ้างอิงอะไรที่ไม่ควรอ้างอิงนะครับผมว่าเราเราใช้หลักความรับผิดชอบนะหลักความ smart นะครับอะไรไม่ใช่ของเราเราก็ต้องอ้างอิงนะครับไม่ไปเคลมนะครับนะในปัจจุบันนี้นะครับผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเขียนไว้ในระเบียบวิธีวิจัยนะแล้วก็ลองไปดูครับในปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยที่อ้างอิงระเบียบวิธีนะครับว่ามีการใช้ เอ ไอ มีอ่าเป็นมีส่วนร่วมในการทำวิจัยนะครับเพราะเราก็ไปอ้างอิงงานเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าอ๋อในปัจจุบันก็มีการอ้างอิงด้วยวิธีวิธีการแบบนี้นะครับนะมีการยอมรับก็มีว่ามีการใช้วิธีการแบบนี้นะครับอันนี้จะทำให้งานของเราเนี่ยได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะครับว่ากรณีไหนที่ควรจะอ้างอิงกรณีไหนที่ควรจะไม่อ้างอิงกรณีไหนที่ต้อง paraphrase กรณีไหนที่ไม่ต้อง paraphrase นะครับหวังว่าเราจะเติบโตนะครับไปด้วยกันกับงานวิจัยนะครับที่มีการให้ เอ ไอ มาช่วยในการทำวิจัยครับสุดท้ายนี้ฝากทุกท่านไว้นะครับถ้าจะมีการใช้ เอ ไอ ก็ขอให้ใช้ เอ ไอ นะครับในการทำวิจัยด้วยความรับผิดชอบและมีจริยธรรมครับ